اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับรายการมุสลิมไทม์นะครับทางททบ5ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเมื่อเราพบกันแน่นอนล่ะครับย่อมมีเรื่องราวทางสังคมเรื่องราวของความรู้มาฝากกับท่านผู้ชมนะครับและช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้เราเข้าเยี่ยมเยียนคุณมัสกีรอายุ 24 ปี ซึ่งคุณแม่เล่าให้เราฟังว่าเขามีอาการผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดคุณแม่ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด คุณแม่เล่าให้เราฟังต่ออีกว่าคุณมูฮัมหมัดสกีรเองนั้นสามารถที่จะรับฟังและเข้าใจในการสื่อสารได้แต่ไม่สามารถที่จะโต้ตอบออกมาได้ คุณแม่เคยส่งเข้าไปเรียนที่โรงเรียนเฉพาะทางที่ประชาชื่นแต่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่อนข้างสูงเขาเล่าให้เราฟังต่ออีกว่า เขาพยายามที่จะฝึกฝนให้มูฮัมหมัดนั้นช่วยเหลือตนเองและพยายามให้เข้าและได้รู้จักสังคมมากขึ้นน้องเขาชื่ออะไรนะครับ
มูฮัมหมัดซากีฟ
มูฮัม หมัดซากิรละมะเองชื่ออะไรนะครับ
มะชื่อไซนับค่ะ
มูฮัมหมัดซากิรนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ค่ะ
24มะมีลูกกี่คนครับ
คนเดียวค่ะ
อ๋อคนเดียวซากิร
แม่เลี้ยงเดี่ยวจ้ะแม่
แม่เลี้ยงเดี่ยวนะอ๋อโอเคต้องดูแลเขา
จ้ะ สามีก็เสียไปแล้วจ้ะ
อ๋อเสียแล้วเสียกี่ปีแล้วครับนานไหม
หลายปีแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้มะทำอะไรอยู่ครับ
10 มะก็ขายของ
อ๋อหน้าบ้านอัลฮัมดุลิลละ
จ้ะ จ้ะดีได้ทุนวันนี้ก็จะได้ต่อยอดไปจ้ะ
เพิ่มครับ อัลฮัมดุลิลละ ซากิดเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาเป็นตั้งแต่กำเนิดหรือยังไง
เป็นตั้งแต่กำเนิดจ้ะจ้าปิดก่อนนะ
เหรอฮะ แล้วทุกวันนี้เนี่ยซากิดเองเขามีอาการหรืออะไร สร้างความลำบากใจอะไรให้มะ
ไม่อะครับแต่เขาพูดไม่ได้สื่อสารแต่เราพูดเขาฟังรู้เรื่องจ้ะ
ไม่มี เขาฟังรู้ใช่ไหมครับแล้วจริงๆมันมีโรงเรียนพิเศษ
มีจ้ะก็ไปส่งเรียน
อ๋อส่งใช่ไหมครับ
จ้ะเฉพาะทาง
ใช่ที่
ก็ต้องเสียค่ารถค่าวินไปเรียนที่ประชาชื่นโรงเรียนเฉพาะทาง
โอ้ถึงว่าแถวนี้มันไม่มีอ่ะ
จ้ะ
ครับซากิตเป็นยังไงสลาม
สละเหรอ <laughs> พูดไม่ได้อ่ะ
ซากิตซากิตครับ แต่เขาพูดไม่ได้ใช่ไหมแต่เขาได้ยิน
<laughs> จ้ะแต่ฟังการได้ยินดี
อืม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 อาบน้ำอะไรต่าง
ก็ช่วยได้อาบน้ำเองได้เข้าห้องน้ำเองได้จ้ะ
อืม อืม
ถ้าจะไปเรียนฝึกต้องไปเรียนฝึกอาชีพที่
อืม
ต่างจังหวัดต้องไปอยู่เป็นเดือนเราก็ไม่อยากให้เขาไปอะค่ะ
อ๋อใช่ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อันพวกนี้มีสร้างอาชีพฝึกอาชีพ
อ๋อเหรอฮะ
เด็กพิเศษเขาจะมีไปค่ะแต่แม่ไม่อนุญาตให้ไปมันเราไกลเราอะค่ะ
อืม อืมอืมซากิตเคยหัวเราะไหมครับเคยเห็นเขาหัวเราะไหมครับ
ก็ดูใน
อืม
ตลกเขาก็จะขำ
อ๋อแล้วเขาเคยร้องไห้ไหมครับ
เคย
เห็นเขาเคยเห็นเขาร้องไห้
เจ็บขาปวดนี่น้ำตาไหล
อ๋อ
ปวดเส้นแต่บอกไม่ได้เราก็ใช้พวกเคาน์เตอร์เพนเย็นทาเนี่ย
เหรอฮะ อ๋อ อ๋อครับผมคือดูอาการเขา
ใช่ใช่ใช่
อืม ในอดีตคุณแม่เคยออกไปขายของข้างนอกบ้านและต้องปล่อยให้มูฮัมหมัดนั้นอยู่บ้านเพียงลำพังด้วยความเป็นห่วงในขณะที่ขายของในทุกๆวัน ปัจจุบันเธอจึงต้องยอมเช่าบ้านและขายของเพื่อดูแลมูฮัมหมัดได้อย่างใกล้ชิด รายได้ที่ได้จากการค้าขายของเธอก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเช่าบ้านและค่าดูแลครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตของเธอกับมูฮัมหมัดในปัจจุบัน แสดงวันนี้ก็ต้องขายของอยู่กับบ้านนะคอยดูแลเขา
นั้นเขาก็ จ้ะตอนแรกไปขายอยู่หน้าเซเว่นแล้วพอดีช่วงหลังเขาไม่สบายก็ต้องคอยดูขังปิดประตูขังบ้านนี้ก็เช่า
โอ้ไม่มีใครดู ครับ นี่แหละนี่แหละคือปัญหา
เนี่ยเช่าค่ะ เช่าอยู่ก็เฉพาะ
นี่แหละคือต้องปิดประตูขังเขาเนี่ย
ขังเขาก็อยู่ในห้องแล้วก็ทิ้งเขาหลายปี
ครับ อัลลอฮ์ครับ
ก็เลยนึกพอละเดี๋ยวเรามาขายหน้าบ้านพอดีได้บ้านเช่าตรงนี้มันเป็นทางผ่าน
อืม ครับ
ก็เลยได้ขายว่างเราก็ทำนู่นทำนี่ขึ้นค่ะ
อืม ครับผมว่าตัดสินใจถูกแล้วครับ
แต่กลับไปบ่ายสามกลับ5
เข้าใจ
ทุ่มเที่ยงคืนเขาจะโทรหาแล้วก็เหมือนกับอยากจะบอก
อืม เราไปทำงานก็กังวลใจอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ถึงเวลาเรากำหนดว่า
ใช่ครับ
มาได้บ้านเช่าตรงนี้
อัลลอฮ์ครับ
แล้วก็ได้หยุดเรียนหนังสือวันอาทิตย์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้มั่งหยุดมั่งก็ยังดี
ครับผม ทุกวันนี้มะก็ยังละหมาดได้ปกตินะครับยังแข็งแรง
จ้ะ จ้ะไม่ต้องใช้เก้าอี้
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ละหมาดขอดุอาเนาะ
ยังเข่าอะไร ขอดุอา
อืม
ให้สุขภาพแข็งแรงไม่ต้องให้ร่ำรวยหรอกนะให้เราได้อยู่เลี้ยง
ครับ อืม ครับครับครับอืม
ลูกไปจ้ะ
อืม น้องนี่เขารู้เรื่องบ้างไหมเวลาละหมาดอะไรเขาทำท่าตามอะไรได้ไหม
ได้ทำได้
โอ้ได้
แล้วก็จะปิดเสียงโทรทัศน์
ก็เรามาเยี่ยมเยียนนะครับมาให้กำลังใจกันจากมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับกองทุนซะกาตและการกุศล ก็ขอดุอาให้พวกเราด้วยนะครับ
จ้ะจ้ะ
ให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรงและทำงาน
จ้ะ
นะช่วยเหลือสังคมได้นะครับ
อืม
ทางรายการมุสลิมไทม์และมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยังชีพให้กับคุณมูฮัมหมัดสกิดเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ในเรื่องราวของสังคมหลายคนก็จะต้องมีการสัมผัสกับสถานที่หรือแม้แต่อาชีพของตนเอง วันนี้ในช่วงแวดวงมุสลิมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับบรรยากาศของวิถีชีวิตพี่น้องมุสลิมในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ สังคมที่อยู่ร่วมกันทุกวันนี้ย่อมมีการสนับสนุนและช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้และส่งเสริมศาสนสถาน ช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปร่วมกิจกรรมของมัสยิดยามิอุลมุตตะกีนลำสาลี ซึ่งทางมัสยิดได้จัดงาน Winter Barakat สำนึกรักยามิอุลมุตตะกีนลำสาลี เพื่อเป็นการหารายได้บูรณะดาดฟ้า หออาซาน และเป็นค่าใช้จ่ายในกิจการของมัสยิด เป็นงานที่จัดขึ้นในบรรยากาศลมหนาวท่ามกลางความอบอุ่นของผู้คนที่มาร่วมงาน โดยคณะกรรมการจัดงานได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ชริฟศรีเจริญ ให้เกียรติเป็นประธานพิธี ในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น การทดสอบการอ่านอัลกุรอานรูปแบบมุรอตันและกอรี การทดสอบการอาซานรุ่นประชาชน กิจกรรมเสริมความตระหนักรู้ รวมถึงร้านอาหารอร่อยที่ทุกคนสามารถเลือกทานได้อย่างจุใจ ในงาน Winter Barakat สำนึกรักยามิอุลมุตตะกีนลำสาลี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านประธานพิธี อาจารย์ชะรีฟศรีเจริญ รวมถึงบรรดาผู้ที่มีเกียรติ ที่ได้ให้เกียรติกับเราในวันนี้ เราชาวลำสาลี ในนามของอิหม่าม คณะกรรมการมัสยิด และสัปบุรุษของ มัสยิดยามิอุลมุตตะกีนลำสาลีทุกคน ต้อนรับทุกท่าน ในวันนี้ครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความเมตตา ให้กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะชาวลำสาลีทุกคน ซึ่ง1ปีนั้นเราจะทำการจัดงาน1ครั้งนะครับเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ด้วยกับการ บูรณะ ดาดฟ้าของมัสยิด บูรณะโดมหออาซาน และถมดินกูโบสถ์ในส่วนที่ขยาย รวมถึงการใช้ในกิจการต่างๆของมัสยิดแล้ว ในการจัดงานของเรานะครับและผมเชื่อว่าในทุกสถานที่ก็เช่นกัน มันเป็นการแสดงออก ถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนมัสยิดยามิอุลมุตตะกีนลำสาลีนั้นได้ยื่นขอจดทะเบียนเป็นมัสยิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2494 นับแต่นั้นมาครับ ที่ดินที่ได้รับการบริจาคนะครับโต๊ะกีดำอิสมาแอนนะครับก็ได้บริจาคที่ดินจำนวน1ไร่2งาน58ตารางวา และ ชาวบ้านในลำสาลีก็รวบรวมกันซื้อที่ดินเพิ่มอีก1ไร่ นับจากวันนั้นผ่านมาจนถึงวันนี้เรามีอาคารมัสยิดที่มั่นคงถาวรเป็นหลังที่3สิ่งที่บรรพชนของเราได้ให้ไว้กับเรานั่นก็คือความเสียสละ และความสามัคคี ทุกอย่างถูกส่งต่อมาจนถึงเราในชนรุ่นนี้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่นำคุณค่าสู่สังคมและในวันนี้ครับได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ชริฟศรีเจริญซึ่งเป็นอาจารย์ที่พวกเรา รักและเคารพนะครับจากนี้ผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ ให้ได้ให้โอวาท และได้กล่าวเปิดงาน Winter Barakah สำนึกรักยามิอุลมุตตะกีนลำสาลีขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ประเด็นที่ผมอยากจะได้ กล่าว เล็กน้อย ว่าสำนึก นะ คือสำนึกรัก นะมันมีตัวสรสีใช่ไหมการันด้วย นะครับยามิอุลมุตตะกีนรักตัวนี้หมายถึงว่ารักษาดังนั้นการจัดงานในคราวนี้ ต้องการจะปลุกสำนึกของผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะชาวลำสาลีให้สำนึกในมัสยิดแห่งนี้ที่ถูกสร้างมาโดยบุคคลบรรพบุรุษของเราที่ได้สละเรื่องของทรัพย์สละเกี่ยวกับเรื่องของแรงกายแรงใจรวมทั้งที่ดินเราจะต้องมีความสำนึกในสิ่งเหล่านั้นจึงได้จัดงานเพื่อให้กลัวคนลำสาลีจะลืมที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มัสยิดนั้นหมายถึงไบตุนมินบุยูติลละมัสยิดนั้นคือเป็นบ้านหลังหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ย่อมมีความสำคัญ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงมีพจนาถว่าใครก็ตาม ที่ได้สร้างมัสยิด คำว่าสร้างตรงนี้มิได้หมายความว่าสร้างทั้งหลัง บางรายงานบอกว่าแม้กระทั่งเท่ากับรังนกนั่นแสดงให้เห็นว่าเรามีส่วนบาทหนึ่ง100 บาท20 บาท10,000 บาท100,000 บาท ร่วมกันสร้างมัสยิด ลิลละ สร้างเพื่ออัลลอฮ์ ผมจึงอยากจะบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่าสำนึกรัก ยามุลมุตะกีนนั้นก็คือมัสยิด เป็นชื่อของมัสยิด คนที่ดูแลมัสยิด คนที่สำนึกอยู่เสมอ ว่ามัสยิดมีความสำคัญมัสยิดนั้นเราจะต้องมาละหมาดมัสยิดนั้นเป็นที่พึ่งทางกายและทางใจของชุมชน และของคนทั่วไปประเด็นสำคัญก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้มัสยิดนั้นน่ะเป็นที่พึ่งทางกายทางใจเรามีความสำนึกนึกอยู่เสมอมีความหัวใจเรามีความผูกพัน กับมัสยิดแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองเอาไว้ว่าจะเป็นหนึ่งใน7 คน7 กลุ่มที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกางร่มเงาให้กับเขาร่มเงานี่หมายก็คือในวันกิยามะห์นั้นมันโอละเวง ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรดวงอาทิตย์นั้นอยู่ใกล้ศีรษะเป็นวันแห่งการสอบสวน ไม่มีเงาใดๆทั้งสิ้นไม่มีร่มเงาใดเลยนอกจากร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าหากมันมีหนึ่งใน7นั้นเนี่ยวารอจุลุน นะครับกอลบุฮูมุอัลละกุนบิลมัสยิดบิลมัสยิดบิลมัสยิดหัวใจของคนคนนี้ รอจุลุนในที่นี้ หมายถึงผู้หญิงด้วยเอาชักซุนคนหนึ่งจะเป็นหญิงหรือชาย ก็ได้หัวใจเขาผูกพันกับมัสยิดอยู่ตลอดเวลาแม้เขาไม่สามารถมาได้เขาก็ช่วย เขาก็เอาใจช่วยดังนั้น งานในวันนี้จึงอยากจะให้หัวใจของทุกคนในสัลลัมสาลีนั้นนะสำนึกถึงมัสยิดอยู่ตลอดเวลาและเขาจะได้อยู่ในหนึ่งในร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์และวันนั้นลาซิลละอิลลาซิลลุไม่มีเงาร่มเงาใด นอกจาก ร่มเงาที่อัลลอฮฺตะอาลามอบให้1 ใน 7เท่านั้นข้อสำคัญผมก็ยังสำนึก ใน คนที่มีคุณูปการต่อมัสยิดแห่งนี้คนที่ วะกัฟ คนที่ทำงานเพื่อมัสยิดแห่งนี้ เขาได้จากไปแล้ว จำนวนมาก แต่นั้นผมจะเปิดงานในค่ำวันนี้ด้วย การที่เชิญทุกท่านอ่านฟาติฮะห์และฟาติฮะห์นั้นขอให้ ฮะดียะห์ส่วนผลบุญให้กับผู้ที่วะกัฟ ที่มัสยิดสร้างมัสยิดบรรพบุรุษของเรานะครับ แล้วก็จะถือโอกาสเปิดงานด้วยคำว่าอัลฟาติฮะห์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมทางสังคมที่มีความร่วมมือกันในการส่งเสริมสังคมเพื่อการอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความสามัคคี วันนี้ในช่วงแวดวงมุสลิมเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 และจากนี้ไปเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในช่วงของวัลฮะดีษซึ่งท่านอาจารย์ได้พร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับเราในช่วงนี้ครับ
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله นะครับพี่น้องเรามาฟังวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับสันติภาพซึ่งหะดีษบทนี้มีความสำคัญอย่างมากต่อพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายหะดีษ รายงานโดยท่านอบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งท่านนบีได้กล่าวว่าลาดรรวะลาดิรารหมายความว่าสู่เจ้าอย่าได้กระทำสิ่งที่เป็นภัยต่อตนเองและสิ่งที่เป็นภัยต่อผู้อื่นหะดีษสั้นๆแต่ว่ามีความหมายอย่างมากต่อการใช้ชีวิตต่อการสร้างสันติภาพ ที่เป็นรูปธรรม นะในสังคมหรือว่าในทุกมิติ สันติภาพเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากในศาสนา สันติภาพเป็นแก่นแท้ของศาสนาอิสลามดังนั้นอัสสลามหรือว่าอัลอิสลามเนี่ยมี คำรากศัพท์เนี่ยจากคำเดิมนะฮะคำเดียวกันที่แปลว่าความสงบสันติสันติภาพความเมตตาอีกมากมายนะครับซึ่งหะดีษบทเมื่อกี้ที่เราได้อ่านเนี่ยให้เราดูหัวใจของเรา ให้เราเป็นคนที่ดี ขัดเกลาหัวใจของตัวเองอยู่สม่ำเสมอนบีบอกว่าลาดรรแสดงว่าการที่เราจะสร้างสังคมที่มีสันติภาพเนี่ยลำดับแรกเราต้องเริ่มต้นจากตนเองก่อนและอิสลามเนี่ยได้เน้นหนักในการสร้างหัวใจ นะครับ ให้มันดีต้องขัดเกลาหัวใจของเรานะฮะให้มีอีหม่าน ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วต่อไปนบีบอกว่าวะลาดิรอ ก็อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะ อิสลามไม่ได้มองแค่มิตินะฮะส่วนบุคคลอย่างเดียวแต่มองในมิตินะฮะความสัมพันธ์นะฮะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อพี่น้องนะฮะของเราด้วยกันนะฮะว่าเราเนี่ยก็ต้องนะฮะมีความเมตตามีความยอมรับในสิ่งที่เห็นต่างนบีบอกว่าวะคอลิกินนัสบิคุลุกินฮัสซันจงมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะด้วยจรรยามารยาทที่ดีงามนบีก็ยังสอนให้เราเนี่ยเมื่อมีความคิดเห็นที่ต่างกัน เราก็สามารถที่จะมีนะฮะ ตีความหรือว่ามีความเห็นที่ต่างกันได้แต่ว่าบนพื้นฐานนะฮะ จรรยามารยาทที่ดีงาม นะดังที่นะฮะครั้งหนึ่งนะฮะความเห็นต่างนะในสมัยนบีก็เคยเกิดขึ้นนะครับ ทางที่นบีเนี่ยเป็นแม่บทนะครับ ในเรื่องของ กำหนดชะรีอะห์หรือว่าศาสนาบัญญัติต่างๆนะฮะในศาสนาอิสลาม ในขณะเดียวกันนบีก็ยอมรับในความเห็นต่างนะฮะเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะฮะจาก ท่านอิบนุอุมัรนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับบรรดาซอฮาบะห์ได้เดินทางนะฮะในขณะนั้นนะฮะซึ่งไม่มีน้ำแล้วในศาสนาอิสลามเนี่ยอนุญาตนะฮะเมื่อไม่มีน้ำเนี่ยสามารถอาบน้ำละหมาดด้วยตะยัมมุมนะครับด้วยเอาฝุ่นนะฮะหรือว่าเอาทรายนะฮะเพื่อทดแทนในการอาบน้ำละหมาด แล้วก็หลังจากที่ละหมาดเสร็จแล้วนะครับ ซอฮาบะห์ก็ได้เคลื่อนที่นะฮะไปยังอีกสถานที่หนึ่งจากนั้นก็ได้เจอน้ำมีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งนะฮะได้อาบน้ำละหมาดใหม่แล้วก็ละหมาดใหม่อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็เพียงพอกับการละหมาดนะครับ ก่อนหน้านั้น จากนั้นนะฮะ มันก็มีความเห็นต่างนะฮะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เป็น วิทยาปัญญานะฮะในการตัดสินเรื่องนี้เนี่ยนบีได้ทำแบบอย่างให้เราเห็นนะฮะ นั่นก็คือเมื่อซอฮาบะห์ทั้งสองนะไปหานบี นะครับดูวิธีมารยาทของนบีนะครับ สอนให้เราเนี่ย นะ ในการดูหรือว่าในการตัดสินสิ่งที่มันเห็นต่างนะฮะระหว่างสองกลุ่ม โดยไม่ได้ด่าทอใครโดยไม่ได้ตำหนิใครมากไปกว่านั้นนะฮะนบียังบอกว่าคนที่ ละหมาดนะฮะครั้งเดียวโดยไม่ได้อิอาดะห์ไม่ได้ละหมาดใหม่เขาบอกว่าอัศบตัสซุนนะห์ท่านเนี่ยได้ทำตามซุนนะห์แล้ว แล้วการละหมาดของท่านเนี่ยถูกตอบรับแล้ว แล้วอีกกลุ่มหนึ่งล่ะ เราอาจจะคิดว่านบีอาจจะตำหนิว่าท่านเนี่ยไม่ได้ทำตามซุนนะห์หรือเปล่าไม่เลยครับ แต่กลับกันนะฮะนบีบอกว่า คนที่อาบน้ำละหมาดใหม่แล้วก็มาละหมาดใหม่เนี่ย ละกะอัจรุนมารตัย สำหรับเจ้าแล้วได้ผลบุญสองครั้งเพราะเจ้าเนี่ยละหมาดสองครั้ง นี่แหละครับบ่งบอกถึงเมื่อมีความเห็นต่าง นะเราก็เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตราบใด มันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะฮะสามารถที่จะแตกต่างได้ในการปฏิบัตินะฮะ เราก็อย่าไปตำหนิใคร หรือว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไขทำให้เกิดความแตกแยกนะฮะทำให้สันติภาพเนี่ยมันจางหายไปนะฮะดังนั้นสันติภาพที่แท้จริงนะฮะ ก็ต้องมีความยุติธรรมอยู่ในนั้นนะฮะฉะนั้นความยุติธรรมในทุกเรื่องในทุกมิตินะฮะในชีวิตเราคือพื้นฐานของการสร้างสันติภาพที่แท้จริงนะฮะอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับหวังว่า เรา จะนำนะฮะวจนะหรือว่าบทหะดีษต่างๆที่เราได้ฟังมาเมื่อกี้เนี่ย มาปฏิบัติมาบูรณาการใช้ในชีวิตจริงของเรานะฮะว่าเราจะสร้างสันติภาพเนี่ยต้องเริ่มต้นนะจากตัวเราเองแล้วก็ กับพี่น้องร่วมกันแม้กระทั่งว่าในขณะที่เรามีความเห็นต่างที่ต่างกัน เราก็ต้องยังต้องอยู่บนพื้นฐานนะครับจรรยามารยาทที่ดีครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
หลายคนเข้าใจว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่ตัวเรา ถ้าหากว่าความสำเร็จอยู่ที่ตัวเราจริงๆแล้ว ไม่มีใครอยากที่จะล้มเหลว ไม่มีใครอยากที่จะเสียใจ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำให้ดีที่สุด และความสำเร็จนั้นพระผู้เป็นเจ้าจะเป็นผู้ประทานให้กับเราเองครับ นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น การเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นความจำเป็นและมีความสำคัญ แต่บางคนอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจ โดยการปฏิบัติตามหลักการอิสลามแล้ว เกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิดและไม่พอใจในการปฏิบัติของตนเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์โดยมนุษย์โกรธเกลียดเขา เช่นนี้พระองค์อัลลอฮ์จักทรงให้เขาพอเพียงจากเสบียงปัจจัยของมนุษย์ ส่วนบุคคลใดแสวงหาความพอใจจากมนุษย์ ทว่าอัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธเขา เช่นนี้พระองค์จักทรงมอบเขาให้แก่มนุษย์ หมายถึงพระองค์อัลลอฮ์จักไม่สนใจเขานั่นเอง บันทึกโดยติลมีซี